โอเคนะครับคลิปในวันนี้เนาะก็เป็นส่วนของ Buddyfight นะครับในชุดของ FD10 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Chaos ใช่ไหมครับเปล่าแล้วทุกคน ก็จะเป็นชุด Chaos อีกชุดหนึ่งนะเรียกอะไรดี Fighter Deck List อีกชุดหนึ่งนั่นเองครับผมนั้นมาดูกันเลยนะ Chaos เนี่ยในบล็อกนี้เราจะได้การ์ดใหม่มานะครับเป็นการ์ดที่วาดเองโดยคนไทยนะเหมือนบล็อกที่แล้วเลยเหมือนของไลเทนเลยซึ่งบอกเลยว่าใครอยากเล่น Chaos แล้วหาของไม่ได้หาของไม่ทันนี่บล็อกนี้ค่อนข้างทดแทนได้ใช่ไหมคุณ
ใช่
ถือว่ามีของเยอะระดับหนึ่งนะแล้วก็แบบถ้าเกิดอยากได้การ์ดเก่าๆก็ไปหาตามชอบนะโอเคครับนั้นมาดูกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่าเนาะนั่นคือในส่วนของ Chaos Wizard Aurora นะครับเป็น monster size 3ครับ Power 8,000 Defense 5,000 มี2 Critical ครับ Call one per turn นะครับก็คือ call ได้ turn ละครั้งมี skill ก็คือ Call Cost จ่าย1 gauge นะไม่ใช่ skill เขาเรียกว่าอะไร Call Cost จ่าย1 gauge และ soul charge 1ใบมีความสามารถ Duo ครับกับ Chaos Golem Yoma นะครับก็ Duo ก็เคยบอกแล้วเนาะแต่อธิบายซ้ำแล้วกันนะนั่นคือความสามารถต่อไปนี้จะทำงานเมื่อมีการ์ดในความสามารถ Duo นะก็คือการที่ระบุไว้ในชื่อของ Duo อยู่บนสนามใน drop หรือว่า soul ของเรานะครับในสภาพหงายนะก็จะติดเทคมีบอกว่าใน Attack Phase นะครับกองทัพจักรกลของเรานะกองทัพเทพจักรกลนะทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายและไม่ถูกนำออกจากสนามด้วยความสามารถการคู่แข่งกองทัพเทพจักรกลเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ archetype ของพวกเบลบัสมันชื่อเบลบัสไม่ใช่ Chaos Bus พูดผิดนะพวก Chaos Bus อะไรพวกนี้นะก็คือบัสที่ถูกเกียร์กรสร้างขึ้นนั่นแหละโอเคต่อไปก็คือ Ability Name per turn Counter Act พิธีกรรมแห่งความโกลาหลครับมีความสามารถคือจ่าย1 gauge นะแล้วก็ทำลาย monster บนสนามใบอื่น1ใบนะครับหากทำ call monster size 3ที่ไม่ใช่ monster ไม้ตายที่มีไซส์3หรือสูงกว่าจากใน deck นะเมื่อกี้พูดผิด call monster ที่ไม่ใช่ monster ไม้ตายนะครับที่มีไซส์3หรือสูงกว่าจากในกองการ์ดหรือใน drop ไม่เกิน1ใบโดยจ่ายค่า cost ครับหากดูจากกองการ์ดเนี่ยให้สลับกองด้วยนะหากทำลาย monster ฝั่งเราครับไอ้การ์ดที่ถูก call เนี่ยจะไม่ส่งผลของ royalty นะแต่ถ้าเกิดทำลาย monster ฝั่งข้ามครับจะได้จั่วการ์ด1ใบนะมี double attack และ soul guard ด้วยรวมเก่งเนาะแบบนี้มันทำให้บุกง่ายขึ้นนะ Attack Phase Attack Phase นี่คือทั้งสองฝ่ายนะก็คือ Attack Phase เรา Attack Phase เขาเนี่ยคือเคลื่อนหมดเลยเคลื่อนตลอดเวลาแล้วก็ไอ้ text counter จะใช้ turn ไหนก็ได้ turn เราก็ได้ turn เขาก็ได้ซึ่งมันค่อนข้างตัดเกมได้หรือป่วนเกมได้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับใบนี้นะค่อนข้างเก่งมากเลยสำหรับออโรราโอเคครับนั้นมาดูที่ใบต่อไปคู่หูของเขานะนั่นคืออย่าง Chaos Golem Yoma นะครับเป็น monster size 3ครับ power 10,000 defense 5,000 มี3 critical ครับ call cost คือจ่าย1 life ครับมี effect duo นะครับก็เหมือนกันเลย duo ของตัวนี้ก็คือ Chaos Wizard Aurora ครับการนี้จะได้รับ defense บวก 5,000 นะครับกลายเป็น defense หมื่นเนาะแล้วคู่แข่งโจมตีเนี่ยต้องตีการ์ดนี้ก่อนนะก็คือจะเปลี่ยนเป้าตัวนี้ Ability Name per turn นะครับก็คือจอมละโมดแห่งความโกลาหลเมื่อการ์ดไม่ถูกนำลงช่อง drop จากบนสนามจั่วการ์ด1ใบและ heal 1หน่วยครับมี double attack และ penetrate ครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้พอได้นะคือมันเทียบกับออโรราไม่ได้อยู่แล้วคือออโรรามันดูเก่งกว่าเพราะว่าแบบออโรรามันตัวทำ tempo ตัวนี้ก็จะเป็นเน้นทางรับครับแล้วก็คือสมมติมันตายมันไม่ตายฟรีไงเพราะมันตายมันได้หลายจั่วความเก่งก็คือมันเล่นได้ในหลากหลาย deck นะไม่ต้องเล่นใน Chaos ก็ได้ไปเล่นใน Darkness ก็ได้แจกลง drop ก็ได้หลายจั่วเล่นใน Danger ก็ได้ติด Duel Golem ด้วยนะแต่ว่าเอาจริงๆไม่ค่อยได้พึ่งหรอกไอเทค Duel Golem ใช้ได้ระดับหนึ่งครับสำหรับตัวนี้นะโอเคครับนั้นไปดูต่อที่ใบต่อไปนะครับคือการ์ดสามัญประจำ Chaos ที่เรียกว่าลิขิตชีวิตน่าสงสารมากนะครับนั่นคือ Chaos Delibird ครับร่าง Rebirth ด้วยนะเป็น monster size 3ครับ Power 7,000 Defense 3,000 มี2 Critical Ability Name per turn Warrior Instinct นะครับก็คือเมื่อการมีเข้าสู่สนามครับดูการ์ดบนสุด3ใบครับนำ1ใบขึ้นมือที่เหลือลงช่อง drop ถ้าเรามีไซส์3หรือสูงกว่าบนสนาม2ใบหรือมากกว่าหรือใน drop คู่แข่งมีการ์ด6ใบหรือมากกว่านะครับสามารถนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ช่อง gauge แทนซึ่งที่มันน่าสงสารไม่ใช่อะไรครับมันชื่อเดียวกับเก่ามันครับที่แบบร่างเก่ามันก็ชื่อ Warrior Instinct ครับพูดง่ายๆคือเล่น2ร่างใน turn เดียวไม่ได้เพราะถ้าเล่นกดเทคได้แค่ตัวเดียวน่าเสียดายแต่โดยรวมเทคตัวนี้ถือว่าเก่งนะไม่แย่เลยเหมือนจั่ว2ชาร์จ2อะแต่ว่าเอาจริงๆก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้โอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปนะเป็นส่วนของ Genome Upgrader Gear God World 1000 Rebirth ครับ Rebirth กันอีกแล้วนะเป็น monster size 90 ครับ Power 70,000 Defense 7,000 มี3 Critical นะมี call cost คือจ่าย2 gauge และ soul charge 1ใบ Ability Name per turn ครับ Counter Act Genome Creation Call Monster Chaos ไม่เกิน1ใบจาก drop โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ครับเคิร์นใครก็ได้นะเตะฟรี1ตัวแล้วก็มี text Overdrive ครับก็ Overdrive น่าจะเหมือน Overturn Overthrow แล้วนั่นแหละก็คือกด1ครั้งในเกมนะอันที่คลิปที่แล้วไม่ได้พูดนะว่ามันกด1ครั้งในเกมมีเอฟเฟกก็คือใน main phase เราเนี่ยสามารถจ่าย1 life ผลของมันคือสวม item Chaos ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดโดยไม่ต้องจ่าย Equip cost นะครับแล้วก็ call Monster Chaos ไม่เกิน2ใบจากกองการ์ดโดยไม่ต้องจ่าย call cost ครับและความสามารถนี้เนี่ยจะไม่ได้รับผลจาก Royalty นับวันนี่มีแต่การ์ดไม่สนใจ Royalty นะนี่ Royalty เริ่มไม่ขลังละ
ประมาณไม่เล่นได้เดี๋ยวเล่นไม่ได้
ใช่ก็แบบเรื่องสภาพดิ Chaos Formation เนี่ยมันมี4ใบอะ Royalty มันทำให้เล่นได้แค่3อะไม่ครบใช่ป่ะ
อืมใช่
มันก็ต้องแบบนี้แหละนะครับก็มี Chaos Territory ก็คือยืนช่องกลางได้2ตัวนะเป็นตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี Double Attack และ soulguard โดยรวมเนี่ยค่อนข้างเก่งมากเลยนะมันฟรีอะเราเรียกตัวนี้เราอาจจะเสกเรียกมอนอีก2ใบเขากด
อืม
Royalty มาปุ๊บเรากดอันนี้ต่อเรียบร้อยเสกมอนฟรีอีก2ตัวก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะสำหรับผมคิดว่าเก่งเลยแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างฟรีอะเทคมันอะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากครับสำหรับใบนี้นะใครเล่นก็ใส่4นะเพื่อให้จั่วขึ้นนะหรือมันก็ไป search เอานะแล้วแต่ดวงโอเคครับใบต่อไปก็เป็นส่วนของผู้ชี้นำทางแห่ง Chaos Gear God World Zero ครับเป็น monster size 90 ครับผม Power 70,000 Defense 7,000 มี3 Critical ครับเขาคือจ่าย3 gauge เนาะเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของทั้ง2ฝ่ายนะ call monster Chaos ที่มีไซส์3หรือต่ำกว่าจากบนมือเราได้หรือใน drop ไม่เกิน1ใบนะครับโดยไม่ต้องจ่าย call cost ก็ฟรีมี skill หนึ่งคือ Chaos Drain ก็คือเมื่อการ์ดนี้จะออกจากสนามนะสามารถทำลาย monster size 3หรือต่ำกว่า1ใบนะเพื่อให้การ์ดมันยังอยู่บนสนามมีเทคนึงคือ Overkill Reboot ต่อในระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งทิ้งการ์ดไว้มือ1ใบยกเลิกการโจมตีนั้นหากเป็นการโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่านะหากใน turn นี้คู่แข่งโจมตีไปแล้ว4ครั้งหรือมากกว่าจบ turn นั้นทันทีนะครับมี Chaos Territory แล้วก็ Double Attack เป็นการ์ด reprint นะก็โดยรวมก็แอบกลางๆนะแบบมันดีแหละแต่ว่ามันดีไม่สุดเพราะว่าเนื้อสภาพนะว่าเขาปิดเขาตีไม่ถึง4ครั้งเนี่ยเขายังไม่โดนผลของ Chaos Reboot นะของ Overkill Reboot เลยก็เรียกว่ามัน ค่อนข้างเห็นผลได้ยากนะเมื่อเทียบกับอีกอันหนึ่งของร่างสุดท้ายนะ
ใช่
Gear God Complete โดยรวมก็ใช้ได้กลางๆไม่ถึงกับเก่งนะแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่โอเคครับไปที่ใบต่อไปนะก็เป็นการ reprint อีกแล้วนะก็คือจากกลฟื้นพลัง Chaos Penta เป็น monster size 3 Power 5,000 Defense 3,000 มี2 Critical ครับ Ability Name per turn Replenish Magician นะก็คือเมื่อการมีเข้าสู่สนามหากมีกองทัพจากเทพจากกลใบอื่นอยู่นะครับชาร์จ1 gauge heal 1และจั่ว1ก็เป็นการ์ดง่ายๆแหละเห็น เห็นเพื่อนเผ่าเดียวกันอยู่ปุ๊บเราก็ได้จั่วฟรีนะชาไลจั่วก็เอาไปเล่นกับ Chaos ไอตัวจีโนมก็ได้เล่นกับตัวของออโรราก็ได้นะเล่นกับ Chaos บัสก็ได้นะก็ถือว่าเป็นตัวที่อเนกประสงค์มันเป็นตัวฟาร์มที่ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้โอเคครับนั่นไปดูต่อที่ใบต่อไปครับก็เป็นร่างมืดของตัวในบล็อกที่แล้วอย่างสเฟียนะก็จะเป็นในส่วนของจักรกลจอมแผนการ Chaos Sphere นะครับเป็น monster size 3 power 6,000 defense 2,000 มี2 critical ครับมี skill ก็คือเมื่อการไม่เข้าสู่สนามนอกจากความสามารถการ์ดก็หากการนี้หากบนสนามเรามีกองทัพเทพจากคนใบอื่นอยู่เนาะใน turn นี้การนี้ได้ double attack แล้วก็มีเอฟเฟกก็คือหากการนี้โจมตีไม่หากการนี้โจมตีเมื่อการนี้โจมตีหากบนสนามเรามี monster Chaos 2ใบหรือมากกว่านะครับชาร์จ1 gauge heal 2หน่วยจากนั้นถ้ามี3ใบได้จั่วอีก1นะครับ3ใบหรือมากกว่าจั่ว1นะโดยรวมก็เป็นการ์ดที่รู้สึกว่าไม่ได้เก่งขนาดเพราะว่ามันต้องตีการฟาร์มนอกเวลาที่มันไม่ใช่ main phase ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นใช่ไหมคุณเปาเพราะว่ามันฟาร์มไปมันก็ลงต่อเล่นต่ออะไรไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยมีผลขนาดนั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการที่กลางๆแต่ว่าเดี๋ยวรวมก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งโอเคครับนั่นไปดูต่อที่ใบต่อไปเลยดี
ใช่ ใบต่อไปมังกรผลึกจักรกลสมบูรณ์จินโดเบต้าเป็น monster size 3 power 5,000 defense 5,000มี2 critical ability name per turn Taking Bird เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบหากทำนำเวทมนต์ Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือและสับกองการ์ดเรา
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่เก่งมากนะสำหรับเพราะว่าไอ้เวทมนต์ที่เราหามาเนี่ยที่มันติด Chaos เนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้แล้วคือมันใบเก่งๆมันเยอะมากเลยสำหรับ
ใช่
Chaos ถ้าสมมติเราไม่มีตัวเล่นเราก็ search หาการ์ด search ก็ได้หรือเราแบบรู้สึกว่าเกมเราเสียเราก็อาจจะหาการ์ดมาแก้เกมก็ได้ซึ่งมันค่อนข้างอเนกประสงค์มากสำหรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากนะครับน่าจะใส่4กันแหละสำหรับตัวนี้โอเคครับตัวต่อไปดีกว่าครับการ์ดเรานะ
ใบต่อไป Chaos O ซีดิสเป็น monster size 3 power 5,000 defense 3,000มี1 critical ช่องซ้ายและช่องขวา Ability Name per turn The Rulus Puppet เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากเรามี monster ในช่องกลางเราชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วหนึ่งใบ
เป็นเอฟเฟกที่เข้าสนามช่องซ้ายขวาแหละความสามารถเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะก็คือชาร์จกันนั่นแหละแต่ต้องมี monster ในช่องกลางนะซึ่งมันไม่ยากอยู่แล้วสำหรับ deck Chaos นะใครที่ดูอนิเมะนะก็จะเห็นมันดีมากเพราะมันโผล่มาบ่อยมากก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะถือว่าเป็นใบที่ง่ายก็ reprint มาให้ใช้กันด้วยนะครับโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ตัวต่อไป Chaos Answer ไเป็น monster size 3 power 5,000 defense 6,000มี2 critical Ability Name per turn Heavy Fury 8เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเราสามารถนำ monster จาก drop เราสองใบและเวทมนต์จาก drop หนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดหากทำเราชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งหน่วยและจั่วหนึ่งใบ
ก็เป็นการง่ายๆนะก็เป็นออเซอร์ขายร่างที่ดีเพราะว่ามันเก็บของไงวนของไปเล่นต่อได้แล้วก็แบบฟาร์มทรัพยากรได้นะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะเทคมันบอกเมื่อเข้าสนามด้วยถือว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับตัวนี้แล้วเราก็ค่อยใช้การพวกแสกทิ้งทีหลังได้นะโอเคครับไปดูต่อที่ตัวต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไป Chaos Magic Golem เป็น monster size 3 power 8,000 defense 6,000มี2 critical call cost จ่ายหนึ่ง gauge และหนึ่ง life Ability Name per turn Card Drop เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จจากความสามารถการ์ดเราจั่วสองใบเมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge หากไม่จ่ายทำลายการนี้การนี้มี penetrate และ double attack
เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้นะมันเป็นการ์ดฟาร์มแหละมันเอาจริงๆนะเทคล่างหรือว่าตีนะไม่ค่อยได้ทำหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็แสกเพื่อจั่วคือทุกความทำลายจากความสามารถการ์ดนะก็พูดง่ายๆก็คือความสามารถ Chaos เดนก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับทำลายเนี่ยคือทำให้ได้จั่วหมดนะถ้าเกิดครบเงื่อนไขนะซึ่งถ้าคุณอยากใช้ให้มันคุ้มแบบอยากตีอย่างนี้ก็ได้ตีรอบที่1จ่าย gauge ตีรอบที่2ไม่จ่าย gauge แล้วก็ทำลายแล้วจั่ว2ใช่ไหมคุณเปา
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ตายจากเทคไม่เสียเปล่าแต่ถ้าโดนตีตายได้เสียเปล่าต้องคิดนิดนึงนะตอน นี่นะตอนเล่นมันแต่ว่าก็นิดเดียวจริงๆเลยโอเคครับดูต่อที่ใบต่อไป
ใบต่อไป Chaos Unbelion เป็น monster size 3 power 6,000 defense 6,000มี2 critical ability name per turn โดราโกลีเอสเมื่อการ์ดนี้บนสนามถูกนำลง drop เราโม่2ใบและจั่ว1ใบ
ก็เป็นการง่ายๆนะสำหรับอันนี้ถูกแสกก็ได้คือยังไงก็ได้แค่ขอลง drop จากสนามอะได้โม่2จั่วแค่นั้นเลยถือว่ามีข้อดีเพราะมันถม drop ได้แล้วก็จั่วโอ Chaos เนี่ยเอาจริงๆผมพูดตรงนะมันไม่ได้เล่น drop เท่าไรเทหรอกแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่เพราะว่า drop บางทีมันก็อาจจะฝังอะไรที่เอาไว้ให้เราขุดขึ้นมาเล่นต่อได้นะโดยรวมข้อเดียวมันคือมันไว้จั่วแค่นั้นแหละนะครับโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปกันดีกว่าครับตัวหลักเลยตัวหลัก
ลำดับต่อไปมังกรเทพจักร Chaos บัสเป็น monster size 3 power 10,000 defense 7,000 2 critical call cost จ่าย2 gauge ใน turn เราการ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ Ability Name per turn Counter Act Auto KD Army Assemble จ่าย1 life หากทำ call monster กองทัพเทพจักรกลจากบนมือเราหรือจากกองการ์ดเราลงช่องอื่นไม่เกิน1ใบโดยจ่าย call cost หากเรา call จากกองการ์ดทับกองการ์ดอาการนี้มี double attack
ก็เป็นการ์ดเป็นที่ค่อนข้างเก่งมากเลยเพราะว่าเทคที่จ่าย1 life เสกมอนอะไรก็ได้เนี่ยที่มันเป็นกองทัพจากคนเนี่ยจะบนมือหรือกองเนี่ยโดยจ่ายค่า call เนี่ยมันทำให้เราสามารถทำ tempo ได้ค่อนข้างง่ายเราจะไปเสกในส่วนของตัวอย่างเคนตะมาชาร์จ
ใช่
gauge ก็ได้เราจะไปเสกอย่างออโรราก็ได้เพราะออโรราเนี่ยหรือว่าแบบโยมามันก็ติดนะกองทัพเนี่ยซึ่งมันถือว่าการทำ tempo ได้นะแล้วแบบพอเสกออโรรามาเสกตัวอื่นต่อได้อีกเก่งจะตายใช่ไหมคุณเปาก็ถือว่าเป็นการที่ทำ
ใช่
tempo ได้ค่อนข้างง่ายครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนยิงด้วยครับแบบมันอยู่บนสนามเพื่อนเราเนี่ยมันไม่โดนยิงเลยละประมาณนี้สำหรับใบนี้นะก็ไปดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
มันครับเป็นใบต่อไปเป็นเวทมนต์ Chaos Grand Protection และการในวันนี้หาก flag เราเป็น Infinity The Chaos Take one per game นะครับ เรานำการ์ดทุกใบบนมือ และจาก drop เรากลับเข้ากองการ์ดจากนั้นสับกองการ์ดและแล้ว life เราก็เป็น10จั่ว5และนำการ์ดบนมือเรา1ใบเข้าสู่ช่อง gauge ใน turn นี้ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกนำออกจากสนามโดยความสามารถการ์ดคู่แข่งและเราไม่ได้รับความเสียหายจากการ์ดคู่แข่ง
เอาเป็นนี้แปะ gauge ด้วยก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้าง
อืม
reset จักรวาล
ใช่
ไว้สถานการณ์ที่แบบ life เราน้อยๆมือเราน้อยๆนะแล้ว drop เราเยอะๆ gauge เราเยอะได้นะอันนี้มันไม่เก็บ gauge นะ
เกรดเราเยอะแล้วน้อยมันก็ไม่ค่อยมีผล <laughs> มันไม่เก็บเกรด
ใช่ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะแบบบนของอะแล้วแบบตั้งเกมใหม่
อืม ใช่
โอ้ได้มือฟรีทั้ง 4ใบ
แบบเป๊กจะหมดแล้วไล่เลยเอ้ย
แล้วคือนึกสภาพจาก Chaos ที่พยายามทำมาโดยตลอดอ๋อฉันพยายามให้ Chaos นั้น loop ไม่ได้เอาอีกเก็บ drop ไปนะครับ โอเคเก่งวันนี้เก่งแต่ว่าใช้ได้ใบเดียวอาจจะใส่มาใบ2ใบเพราะว่าใส่มากกว่านั้นไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่2ใบเผื่อแป๊กก็ถือว่าเป็นการเป็นหนึ่งที่ใช้ได้ครับโอเคครับดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่า
ไม่อย่างนั้น ใช่อือหือ ไปต่อไป Chaos Gear God Order เป็นเวทมนต์เหมือนกันแค่เขาจ่ายหนึ่ง life การ์ด name per turn เลือกใช้หนึ่งอย่างหนึ่งคือเราชาร์จสอง gauge จากนั้นดู gauge ทุกใบของเราและแสดง monster และ item อย่างละไม่เกินหนึ่งใบและนำขึ้นมือเราและ flag เราเป็น The Chaos สามารถเปลี่ยนเป็นดู gauge ทุกใบนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นขึ้นมือและเทคสองคือเคาน์เตอร์ใน turn นี้หากเราได้รับความเสียหาย5 life หรือมากกว่าและเรามีการ์ดดูโออยู่ใน drop zone ของเราความเสียหายนั้นจะกลายเป็นศูนย์สนาม
เทค 2 นะก็คือต้องมีอยู่บนสนามหรือใน
drop zone
drop หรือใน soul นะ
เอาก็ได้ได้หมดอ่ะ
ได้หมดนะแต่ว่าต้องเป็นการ์ดติดดูโอนะไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งคู่ก็ได้ขอแค่มีความสามารถดูโอตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็ถ้าเราจะได้รับความเสียหาย5
ใช่
life หรือมากกว่าเนี่ย negate เป็นศูนย์เลยนะ
อือฮึ
มันบอกกลายเป็นนะไม่ใช่ไม่ลดใช่ไหมมันบอกกลายเป็นนะ
กลายเป็นก็ไอ้พวกห้ามรถก็
ก็โดน
ได้เหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างร้ายกาจได้สำหรับใบนี้ก็พูดง่ายๆก็คือการ์ดแบบเดียวกับไลเทแหละแค่
อ่า
<laughs> เปลี่ยนเป็นฝั่ง Chaos ไม่ค่อยต่างกันมากก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ใช้ได้อยู่แต่ว่าของ 20 นี่ป่าไม่เข้ากันเลยทีเดียวนะฮะ
อืม ก็โอเคนะเดี๋ยวมัน อื ของ20ตาตุก
นะฮะแต่ว่ามันก็แล้วแต่จังหวะไงบางทีอะถ้าเขาไม่ถือใบนี้อยู่ก็เรียบร้อยลวง
แน่นอน
โอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่า
ใบต่อไปเป็นเวทมนต์ Chaos The Chaos Upgrade ไล่การนี้ได้หาก flag เราเริ่มต้นเราเป็น The Chaos เท่านั้น การ์ด name per turn หาก drop เรามี10ใบหรือมากกว่านำการ์ดที่วางคว่ำใต้ flag เราไม่เกิน1ใบวางหงายหน้าทับ flag เรานำการ์ดเกียร์ก็อดในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือและสับกองการ์ด
ก็เป็นการง่ายๆที่ค่อนข้างเก่งเลยเพราะว่ามันไม่ง่ายหรอกแต่ว่ามันเป็นการที่เก่งเพราะว่ามันทำให้เราได้เปิดแบบที่แท้จริงนะครับผมอย่าง
อือฮึ
Infinity the Chaos ทำให้เราโชว์เทพส่วนเอฟเฟกต์เอาเซอร์เกียร์ก็อตเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ดีเหมือนกันนะคุณอาจจะคิดว่าถ้าสมมุติเราใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งเราใช้อีกได้ไหมเราใช้อีกได้นะใน
ใช่ อือฮึ
turn ต่อไปเพราะว่ามันเงื่อนไขแค่เราใช้ flag เริ่มต้นเป็น Chaos นะ
ใช่
คือถึงเราเปลี่ยน Infinity แล้วเราก็ยังใช้ได้อยู่นั่นแหละโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไป
ใบต่อไปสุดยอดการปะทะเกียร์ก็อดและวิสตอมแคสคอสจ่าย1 gauge การ์ด name per turn counter เลือกใช้1อย่าง1คือเลือก Chaos บนสนามเรา1ใบใน turn นี้ power และ critical ของการ์ดนั้นไม่สามารถถูกลดลงโดยความสามารถการ์ดคู่แข่งได้และ2คือ call monster Chaos จาก drop เรา1ใบโดยจ่าย call cost
ก็เทคแรกก็จะดีหน่อยสำหรับการเจอลาไว้นะ
อือฮึ
เทคสองก็ไว้ทำ tempo นะซึ่งมันก็เป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้เพราะมันจ่ายหนึ่ง gauge แล้วมันเคาน์เตอร์ก็
แค่1 gauge เอง
ใช่มีลูกเล่นเยอะแล้วสมมติเราเอามอนตีหน้าเขาไปแบบตรงๆเลยแล้วเขาแบบเขามีเราไว้เขามั่นใจว่าเราเขาแบบเขาไม่โดนอะไรแบบนี้เราเปิดใบนี้สวนไปเรียบร้อยจุกๆนะผมก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างหลอนหลอกไม่ใช่เรียกว่าเป็นการใบหนึ่งที่มีชั้นเชิงในการเล่นโอเคครับดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
แน่นอน ใบต่อไปเป็นเวทมนต์ลดจำนวนไวยากรณ์ cast cost คือ monster ที่มีไซส์3หรือสูงกว่าบนสนามเรา1ใบลง drop และจ่าย1 life การ์ด name per turn counter เราจั่วการ์ด2ใบ
ก็เป็นการง่ายๆนะก็ไว้ sac มอนแหละที่เป็นไซส์3สูงกว่าแล้วว่าจั่วเอาไปเล่นกับตัวต้นกล่องอย่างไอตัวที่เป็นไอ
อือฮึ ใช่
danger แล้วก็เป็นทั้ง legend ได้ที่แบบลง
อืม
drop โม่2จั่วอะไรเนี่ยหรือว่าเล่นกับ Chaos Golem ก็ได้ได้จั่วเหมือนกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะสำหรับใบนี้มันเป็นแบบเคลียร์ของที่มันจะเป็นเอาไป sac โอซิลิสเล่นก็ได้เพราะโอซิลิสมันลงมาก็ไม่มีผลแล้วล่ะนะประมาณนี้สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นใบที่เก่งหรือว่าจะใช้ turn ฝั่งข้างก็ได้ sac ตอนที่เขาตีช่องกลางเราแล้วจะโดนเพนอย่างเงี้ยแล้วก็ sac ช่องกลางทิ้งได้แล้วก็ลงเพนโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใช่ทิ้งเลย ใบต่อไปผู้ปรากฏขึ้นจากความวุ่นวายไล่กันนี้ได้เมื่อบนสนามมี Chaos 2ใบหรือมากกว่านั้น cast cost คือจ่าย1 gauge การ์ด name per turn เราจั่วการ์ด2ใบ
ก็เป็นการที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็เก่งมากนะขอแค่มี Chaos 2 ใบนะไม่จำเป็นต้องเป็นมอนก็ได้ขอแค่ติด
ใช่
Chaos เป็น item เป็นเวสเซตก็ได้ขอแค่รวมกัน2ใบหรือมากกว่านะครับจันเกียรติจุด2เลย
อือฮึ
night one ที่บ้านนะ
ไอ้มันที่เกิดก็ใช่
ก็แบบมันมีเงื่อนไขเพิ่มมาไงถ้าเป็น night one แท้ๆนี่คือล้วนๆนะโอเคครับนั่นเรื่องต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไปแม็กชินเป็นเวทมนต์แม็กชินี่สกิฟายไล่กันนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้น cast cost คือนำ monster บนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop counter call monster ที่มีไซส์3หรือสูงกว่าจาก drop เราโดยจ่าย call cost
ก็เป็นการเป็นหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในเกมรับนะเอาจริงๆนะครับใบนี้ใช้ได้ในเกมบุกมันจะโกงไป
ใช่
มันลากหนึ่งตัวลง drop แล้วเสกจาก drop โดยที่
ลากหนึ่งตัวเรา
ไอ้นี่ไม่ติดบัตรเปอร์นึกสภาพคือเราเล่น
อิ่ม เออจริง
tempo ได้ยาวๆถ้าเล่นใน turn เรานะซึ่งพอไปเล่นใน turn ฝั่งข้ามความจริงก็ไม่ถึงกับไร้ประโยชน์นะเพราะแบบก็บางตัวมันลงมามันเกิดเหตุไงบางทีแบบมันก็เป็นการเติมช่องว่างที่เราแบบไม่สามารถทำใน
อืม
turn เราได้แล้วเนี่ย
อือ
ทางนี้มันยังสามารถเล่นกับในตัวดราก้อนโวก็ได้นะผมเคยเอาไปเล่นอยู่กับมังกรเหงาก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ใช้ได้ครับสำหรับวันนี้นะโอเคครับในมือต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไปนะครับ เทพจักรกลเดินเครื่องเป็นการ์ดเวทมนต์ไม่มี cast cost มีเทคคือนำ monster ไม่เกินหนึ่งใบที่มีไซส์30หรือสูงกว่าจากกองการ์ดขึ้นมือเรา แล้วสลับกองการ์ดใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ครับ
ก็เป็นการใบหนึ่งที่ค่อนข้างดีม มากๆเลยนะแบบนี้เพราะว่ามันเสิร์ฟตัวเก่งได้เยอะแยะนะเกียร์กอดทุกร่างอ่ะ
ดีมากโคตรง่ายเลย และใช้โคตรง่ายครับไม่มีค่าไม่มีคอร์สเลยเลย
ใช่ครับ ใช่ไม่ยกเว้นมินิเกียร์กอนนะไอคนนั้นไซส์3
อืม
นะแล้วก็ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่เขาหากันแบบราคาแรงมากสมัยนั้น 200 300ใช่ครับผมแต่
หากันได้ควักอ่ะ
reprint ในบล็อกนี้ไง
อืม
แล้วผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะน่าจะรีมา2ใบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าไอ้กล่อง FD เนี่ยเปิด2กล่องอย่างต่ำอ่ะดีสุดนะอยากได้อะไรเพิ่มก็ไปหาเพิ่มเอานะครับก็ถือว่าดีมากสำหรับวันนี้โอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไป
อืม ใบต่อไป Electrification เป็นการ์ดเวทมนต์ไม่มี cast cost มีเทคคือเอ้ยไม่มี cast cost ไล่การนี้ได้เมื่อมี monster 4ใบบนสนามหรือมากกว่าเท่านั้นมีเทคคือเราชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งหน่วยแล้วก็จั่วการ์ดสองใบล่าได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
ก็เป็นการที่ <laughs> เอาจริงๆนะใช่มันง่ายนะก็เล่นได้แต่
ง่ายๆเลย
Chaos แหละเพราะว่าดังเด็กคงเล่นแบบนี้ไม่ได้เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเพราะว่ามันเทคมันง่ายถ้านับจริงๆใช่คือคุณอาจจะเห็นว่าโหมันได้เกียร์เดียวฮิวเดียวแต่ได้จั่ว2ไงจั่ว2 เนี่ยแหละแรงสุดเลยแล้วด้วยความที่
เก่งง่ายแล้วได้ของเยอะเลย ได้โจสองเลย
deck เนี้ยความจริงมันทำ tempo ไวมากครับแป๊บเดียวคุณ4ใบละบอร์ดคุณนั่นคือแทนที่คุณจะเสียทรัพยากรไม่คุณได้ทรัพยากรคืนด้วยแล้วเล่นแบบนี้อีกได้อีกล้นๆนะบอกตรงชุดนี้ใบนี้ค่อนข้างเก่ง
อืม ก็ได้ได้เลย
นะครับแต่อาจจะใส่ไม่เยอะนะเพราะว่ามันติดมาเปิดแล้วก็แบบ
อืม
มันใช้ก็ต้องจังหวะ4ใบคือน้อยครั้ง
สองใบสองใบน่าจะโอเคนะผมว่า
ใช่กำลัง2ใบกำลังดีนะโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไป Chaos Millennium เป็นการ์ดเวทมนต์เป็นการ์ดเวทมนต์ไม่มี cast cost มีเทคคือนำ monster Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เราขึ้นมือจากนั้นหากบนสนามเรามี monster Chaos สองใบหรือมากกว่าเราชาร์จสอง gauge ถ้าของเรามี Chaos สามใบหรือมากกว่าเราพีสองหน่วยใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
การเป็นนี้ก็เป็นการที่เอาไว้ขุด drop ได้นะไว้หาการมาเล่นก็บางทีเราอาจจะขุด
อืม ถ้าเอาสักอีกหนึ่ง
เอาให้คุ้มก็ต้องมีบอร์ดหน่อยอะแต่ว่าถ้าเกิดเอาแค่แบบมอนตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะว่ามันขุดอะไรก็ได้ให้ติด Chaos อะที่เป็นมอนอะ
อืม
แล้วมอน Chaos เก่งๆเยอะเราจะไปขุด Chaos บัสก็ได้ขุดออโรราก็ได้อะไรพวกเนี้ยแบบมันเอามา set up อะไรได้เยอะแยะ
แต่ก็ แต่ก็นั่นแหละมันติดง่ายอ่ะมันติดเทคครบสามง่ายอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดจะกด3ก็ได้คือนึกสภาพคุณรับเต็มที่แล้วคุณใช้ใบนี้ขุดก็ได้
อืม
เพราะว่ายังไงคือเงื่อนไขคุณครบแล้วคือคุณอาจจะกดใบที่แล้วก่อนแล้วกดใบที่ต่อก็ได้แล้วแต่ยังไงก็คือบอร์ดคุณหายไปแล้ว
เออ
deck นี้มันปั้นบอร์ดง่ายถ้ามันโดนรอยัลทีนะแต่ว่าบล็อกนี้มันก็มีการกันรอยัลทีไงโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไปอภิสิทธิ์ของผู้ครอบครองเป็นการ์ดเวทมนต์ไม่มี cast cost ไล่การ์ดใบนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น3หรือสูงกว่า3หรือมากกว่านั้นมีเทคให้เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างนี้อย่างแรกคือนำการ์ดหนึ่งใบจาก drop เราที่ไม่ใช่อภิสิทธิ์ของผู้ครอบครองกลับขึ้นมืออย่างที่สองเป็นเทคเคาน์เตอร์คือ stand monster size 3หรือมากกว่าบนสนามเราหนึ่งใบครับ
ก็เป็นการง่ายๆนะซึ่งพูดง่ายๆคือ
ง่ายๆนะ
ถ้าเล่นใน Chaos ในโอกาสติดค่อนข้างเยอะเล่นใน Legend พอได้แต่ว่าเอาจริงก็เล่น Chaos แล้วก็โดยรวมเก่งมากเพราะว่าเทคบนเนี่ยมันเป็นการ reprint ที่ดีนะเพราะว่าเทคบนเนี่ยมันขุดอะไรก็ได้อะไรก็ได้เลยอ่ะที่ไม่ใช่มันอ่ะ
เทคล่างนี่คือเทคล่างนี่แบบต้องอันนี้จริงๆอ่ะถึงจะใช้อ่ะ
ใช่ก็คือตอนแบบเอาจริงเทคล่างโอกาสใช้น้อยมากเพราะว่าถ้านับจริงๆก็ต้องเป็นแบบเรามั่นใจว่าเราปิดได้
น้อยมากใช่ ต้องปิดได้ปิดได้แล้วอ่ะถึงจะใช้อ่ะ
นะ เพราะว่าพลังจริงๆมันอยู่ที่อันแรกมันดีมากแล้วขุดการ์ดเก่งๆได้หลายใบมาก
อันบน อันไหนก็ใบไหนก็ได้หนึ่งใบ
ใช่ครับใบเก่งๆ Chaos เยอะแยะไปแล้วคือแบบยิ่งไปเล่นกับการ์ดหลายๆใบที่บนกองได้เนี่ยคือหวานโอเคครับนั้นไปดูต่อที่ใบต่อไป
ไปต่อไปนะครับดาบเทพจักรกล Chaos Drago Royal Re I เป็นการ์ด item มี power 3,000 มี2 critical ไม่มี defense cast cost คือจ่าย1 life การ์ดไอ การนี้สามารถโจมตีได้แม้ว่าเราจะมี monster อยู่ในช่องกลาง มี text once per turn คือเมื่อ monster กองทัพเทพจักรกลเข้าสนามเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ และหากมีความสามารถดูโออยู่บนสนามเราชาร์จหนึ่ง gauge และ heal หนึ่งหน่วยการ์ดใบนี้มี penetrate ครับ
ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละ
ค่อนข้างเก่งนะใช้ง่ายด้วย
ใช่เพราะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะมันจะได้แค่จั่วไอ้เทคแรกเทคล่างคืออันที่
อืม
buff มา
เออได้ rebirth มา
แล้วเมื่อก่อนเราจะไม่มีเพนด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่งเลยคือคนอาจจะดูว่าโอ้โหมันก็เป็นการธรรมดาใบหนึ่งโอ้โหสมัย Chaos เก่งๆนะลงเพนตามมาชาร์จจั่วไอ้นี่จั่วโอ้โหจั่วยับยับอะบอกตรงประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับผมสำหรับใบนี้นะเก่งกว่าเวอร์ชันเก่าก็แบบหวานเลยนะสำหรับอันนี้นะโอเคครับไปดูที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
อืม ใช่ ใบต่อไปใบนี้เนี่ยค่อนข้างกันเนี่ยแล้วนะค่อนข้างจะยาวใบต่อไป Infinity the Chaos เป็นการ์ด flag มี Power Defense อย่างละ10,000มี3 Critical มีเทคคือก่อนเริ่มเกมให้นำ Infinity the Chaos หนึ่งใบคว่ำหน้าไว้ใต้ The Chaos เราสามารถใช้การ์ด Chaos ได้เราสามารถ call monster ที่มีไซส์ร่วมกันได้ไม่จำกัดเทคต่อไปคือ monster บนสนามทุกใบเราที่มีไซส์30หรือสูงกว่าไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถและความสามารถไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดได้เทคอย่างสุดท้ายคือการ์ดใบนี้นะเป็นการ์ดบนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ไม่สามารถนำออกจากช่อง flag ได้และความสามารถไม่ถูกยกเลิกการ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้จะมี monster ในช่องกลางครับ
ก็ถือว่าเป็นการที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะสำหรับวันนี้ใช่มันคือขั้นขวาของ
ยาว ค่อนข้างเวอร์
Chaos ไง
อืม
มันเป็น Chaos Upgrade เอาจริงๆก็ใบนี้ก็คือใบที่ทำให้เราปลดร่างไซส์พันหรือหมื่นจำไม่ได้ละก็คือปลด
ใช่ เนี่ย
complete อ่ะก็
อะไรปลด limit อ่ะ
ใช่ครับผมก็คือใบที่เก่งมากสำหรับวันนี้ก็เป็นการที่เล่นกับ Chaos Upgrade แล้วแหละส่วน flag ขอพูดไว้ก่อนเลยคือ flag ไอไลเทกับ flag Chaos ปกติเราไม่พูดนะว่าทำอะไรได้เข้าใจตรงกันไว้ก่อนโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไป
อืม ไปต่อไปนะครับอภิสิทธิ์ของผู้ปกครอง Lies เป็นการ์ดเวทมนต์เราสามารถไล่การ์ดใบนี้ได้หากบนสนามเรามี monster 3ใบหรือมากกว่ามี text once per turn counter เลือกใช้หนึ่งอย่างจาก3อย่างนี้อย่างแรกคือนำการ์ดหนึ่งใบที่ไม่ใช่อภิสิทธิ์ของผู้ครอบครอง Lies จากช่อง drop หนึ่งใบกลับขึ้นมือเรา อย่างที่2คือ stand การ์ดทุกใบบนสนาม อย่างที่3คือยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากคู่แข่งโจมตี3ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้และเรามี monster เกียร์การ์ดบนสนามจบ phase นี้ครับ
ก็พูดง่ายๆก็คือการ์ดใบอภิสิทธิ์ผู้ครองใบกอดบัตรอัปเกรด
แต่อัปเกรด
นะอัปเกรดในทุกๆด้านเลยอันแรกก็อาจจะไม่อัพมากเอาจริงๆที่มาอัปเกรดแบบชัดๆเลยคืออย่างแรกครับเป็น Legend World เหมือนเดิมแต่ว่าเงื่อนไขเหลือแค่ monster size 3เอ้ย monster 3 ตัวไม่ต้องติดไซส์3แล้วแล้วก็อันที่ 2ไอ
ใช่ เป็นเคาน์เตอร์ได้ด้วย
ใช่เป็นเคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็อันที่2คือ stand ทุกใบ stand ทุกใบนี่คือแรงมากเลยนะการ์ดทุกใบด้วยมันต้องเล่นใน Legend Dragon ก็จะคุ้มๆหน่อยหรือว่าวีเดอร์สถานเหลืออะไรก็ได้ที่มัน3เลน monster 3เลนแถมที่มันดีมากเลยคือมันมีตัด
อืม
phase ด้วยแต่ว่าถึงจะเป็นตัด phase แค่ Chaos ก็เถอะ
ค่อนข้างผมค่อนข้างเดือดนะ
นะ ใช่ถือว่าเก่งมากเลยสำหรับวันนี้นะมันก็ยกเลิกการโจมตีใน Legend ได้แต่ว่าเงื่อนไขก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เล่นใน Chaos ก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดในวันนี้นะก็หมดไปแล้วสำหรับ2บล็อกนะก็เก่งๆทั้งนั้นเลยใครอยากเล่นก็แนะนำว่า2กล่องอย่างต่ำนะครับผมจะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ของค่อนข้างครบเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub นะฮะกระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับผมก็อยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปอ่านอยู่เสมอนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดี